อะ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  OVERJENGJAEW
คอปเตอร์คันนี้มันช่วยอะไรไม่ได้นะ
มันไม่มีอะไรไม่ทำไมไม่ส่องเฉย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวกูช้าๆด้วยเดี๋ยวกูกูเห็นมันมีรถเอเอ ขอโฉบไปดูก่อนโฉบไกลๆแล้วกัน
กูถ่ายรูปกูถ่ายรูป
มาดิกูเลเซอร์สองอันไอ้สัส
ๆแม่งเล่นนกกูละอ้อมอ้อมอ้อม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปล่อยนก เมื่อดวงใจมีระ
ปุ๊บลงมาแบบพระเอกวืบ เกือบลืมเกือบลืมไปนี่แล้วกูเกือบลืมกลางร่มแล้ว
ไอ้เหี้ยใส่สโคปผิดอันเนอะ เออรถ
มาแล
เออตาย้
โอ้ยเหี้ยโดนเฮียแตกเอาเว้ย
ว
ไอ้สัส
กูกูลงมาตั้งนานแล้ว
ใส่สโคปผิดอัน
อ้าวเหี้ยระเบิด
แล้วกูจอดเลยกูไม่รีบ
กูเกิดกูเกิด
ไม่ใช่รถเอเอมันไม่เอาเฮียมันจะยิงแต่กูอะ
เหี้ย
มันไม่มีเครื่องบินใช่ไหม
โอเค
เย้ย
ไปแล้วพี่เสก
กู skill การบินกูอัปเกรดมาแล้วกูเลี้ยวแบบเร็วๆได้แล้วแบบหันเลี้ยวแบบเลี้ยวแบบ Demon Engine อะ
อ้าวกูลุกขึ้นมามีสามตัว
เรียกหลังโอ้โหโคตรเยอะมีอีกตัวมีอีกตัว โอ้ยิงไม่ตาย ตายตายโอเค
กูก็ตาย
อุ้ยแม่มึงเหี้ย
ไอ้เฮียไปยิงรถดี
เฮ้ยมันไม่เซฟอ่ะ
ไปอยู่เย็น
รถอยู่ขวามันว่างมากเลยแหละ
เอ้ย เอ ที โฟ เต็มตีนกูเลยไอ้เปรต
โอ้ ไม่ถึงว่านม
ไอ้มุ้ยหลังมุ้ย
เล่นไม่ได้ว่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวกระสุนอยู่
นะแต่ว่ามันเสียคนไปคนหนึ่ง
อ้า
เด็กวางอันใหม่วางอันใหม่
โอเคข้างในข้างนอกมีนะ
ยิงรถยิงรถ
กูวิ่งอยู่กูตามไปอยู่ เอ้าแล้วก็เป็นกลางตัวเนี้ยโอ้ตายเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมีแค่สควอตเราว่าฝั่งนี้
อืมอืมอืมว้าว
เขาเข้าไปกันแล้วเหรอ ไม่เข้าดิยังแดงอยู่เลย
เอ้ย อู้ โอ้เกือบไปแล้วกู อุ้ยเหี้ยใครใครโวยวาย
โอ้โอ้ตาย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 
อ้าสองตัว
โอ้
อ่าดัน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 
ครับผม
เฮ้ยเอ้ย โอ้โอ้
ไงดีวะมุ้ยเออ
โอ้ยนอนกูนอนในซุ้มกูนอนในซุ้มเลย
ตายไม่พักตายไม่พัก
โผโผโผ
โอ้ยมึงใครเนี่ย
ไปยืนแม่ง
โอ้ว้าว
ไอ้สัส
ไม่กัน
เฮ้ยกูจะบ้าตาย
โอ้ ซ้ายขวามา
ดักยิงอยู่อะ
อุ้ยยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่กูยังอยู่
โดดหน้าต่าง
อุ้ยยังอยู่ เฮ้ย
มีคนต้องไกลกว่านี้
จื้อจื้อ กูมีจิ้มใครไม่รู้มัน
ไอ้สัตว์
เอ เอ็ม เค
โอ้
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก
เอาบีคอนกูหายแล้ว
โอ้ย
ทีมเรามันไม่ยอมเข้ากันแม่งเล่นกันอยู่ข้างนอก
มาแล้วมาแล้ว โอ้ ใช่ โห
เฮ้ย โหขอบนิดเดียวยังยิงขึ้นมาโดน
วางได้ป่ะมุ้ยรีคอนอ่ะ
วางแล้ววางแล้ววางแล้วว้า มันอยู่ในบ้านที่เพิ่งถล่มไปเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหจริงปะ
กูยิงโดนเสาธงเหลือจะเชื่อแต่ก็ได้ตัวเดียว
สมพเชสว่ะ
โอ้ยโดนโดนแมงต่อยตาย
โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
อ่า
เขายิงคุ้มกันให้เราไงเออได้เข้าง่าย
ไม่เห็นจะช่วยเลยไอ้เหี้ย
ๆอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้วโอ้
บนบ้านบนบ้านหลังคาหลังคา หูสองตัว
ไอ้สัตว์เอ้ย
แย่แล้วของเล่นกูหมดแล้วด้วย
เข้าไม่ได้
โอ้ย ยิงไม่หมดไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยมันออกมาล้างกูอ่ะ
บอกว่ายิงหมดแล้วกระสุนนี่ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
แล้วพวกมึงทำอะไรกันอยู่นะไกลๆตรงนู้นนะคุณวิ่งเข้ามาที่นี่กันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
sniper เนินเนิน ชอบกลิ่นทรายไม่ชอบดมกลิ่นทราย
อืม <laughs> เฮ้ยระเบิดเลยระเบิดฉันระเบิดเลย เออ
เฮ้ย
มันแอบกันอยู่ในบ้านนะ
โอ้
หลังคาไม่เหลือแล้วอะไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ยทุกทางเลยเหี้ย
ฉันยอมเธอทุกทาง
เอ้ย
โอ้ที่รัก
<laughs> เอ้ามีคนวิ่งเข้ามาด้วย
ยังกลิ้งอยู่
เกิดอะไรนาย
โอ้ที่ร
ยังกลิ้งอยู่
ไม่ได้
ักโอ้
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเพิ่งพันชีพ
โอ้
ได้เยอะอยู่โอเค
เอ๊ะเอาบีคอนนี้ช่วยชีพ
ได้ใช่ไหมได้โอเค
มีรถนะมาเกิดรถได้วีตายเอารถไปมันมีรถฟรีอยู่ขับไปยัดไว้เลย
ได้ได้
ไอ้รถไอ้นั่นอะฟิวแทงอะขับไปเลย
เฮ้ยเหี้ยมันจับกูอ้าย
อ๋อเราไม่แต่งเนี่ยโอเค
เราไปเดียวเอ็มจีเอ
ไม่ต้องแต่ เดี๋ยวกูนับหนึ่งถึงสิบในใจแล้วกูยัดเหมือนกันวี
โอเคกูตรงไปเรื่อยๆกูตรงไปเรื่อยโอเคมีรถ
ขับไปแล้วเดี๋ยวกูลงแล้วกูยิง
เฮ้ยกูอยู่บนรถกวินกูอยู่บนรถกวิน
เดี๋ยวรอรอเพื่อนเพื่อนเข้าก่อนเหมือนเพื่อนเพื่อนจะเข้ากันแล้ว
ได้ได้
กูติด
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ได้ กูถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อยู่นี่อยู่นี่ กูโยกกูโยกกูหลบหลบจรวดแบบปีศาจ
ทางขวามากมายไอ้อยู่รถกูทางขวามากมาย
ขอ
เฮ้ยกูแตกแล้ว
ทางขวาทางขวา
มากมาย ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
กูลงมาแล้วเว้ยมึงต้องยิงมึงเป็นคนยิง
ยิงหมดยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด
เฮ้ยกูแตกแล้ว
ไอสัตว์ข้างหลังอีกอะ
โอ้
ลงเลยบุ้ยลงเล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 ยลงไปอยู่บนรถกูลง
ลงไปแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้แตก
โอ้ยแต้มมหาศาล วู้ โอ้มันเผากู หมอหมอครับมีเลือดไหมหมอขอเลือดหน่อยหมอ อุ้ยเชี่ยแมง อ้า
โอ้โดนตะข่ายโดนตะข่าย
ยืนไว้ยืนไว้
โอ้
โอ้ยเชี่ยนะ
เข้ามาแล้ว
เอาให้มันจบเลย
โดนคอสตอลอาทะเล
อ้าระเบิด
มันไม่เข้ามันไม่เข้าเรื่องของมัน
บีคอนไหม บีคอนแตกหมดแล้ว
โอ้ย
เรียบร้อย
มิวไปมิวไป วู้ โอ้ยกูยิงไกลไหมเนี่ย โอ้ยยิงป้อม
ไม่มีใครเลยเจี๊ยในพอยต์
โอ้ยแม่ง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 
เดี๋ยวกำลังจะมีกู
โอ้เกิดมาก็เกือบตาย
กระสุนเร็วผู้ชักกระสุนชักกระสุน
โอ้โหไม่หมดว่ะ โอ้ สุดความสามารถไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่า
<laughs>
Artillery barrage ready.
Wait for my intel.
โอเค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  โอ๊ย อ้า
มันวิ่งไปทางข้างใต้ได้ป่าวะ มันโผล่ไหนวะ
มันตามกูมา
อ้ายนั่ง
เฮ้ยหลังไอ้เหี้ย
ชุบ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 อุ้ยอันนี้ไปไหนอะ
ไม่รู้โผล่ไหนก็ไม่รู้เราวิ่งไปดิไม่เคยวิ่งเหมือนกัน
ยังไม่เข้ามาแล้ว
โอ้ หน้าไม่ถึงพอยต์แต่ ไปได้อยู่
เอาวางไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้
โอ้โห
โอ้โหก็ไม่ไกลเท่าไหร่
กูฉีกออกหลังด้วยกูฉีกออกหลัง ขึ้นเนินกูขึ้นเนิน
อู้
เฮ้ยรถมาหลังเพื่อน
โอ้ยยิงมาจากไหนวะอุ้ยมาจากวู้
เฮ้ยยังไงวะ
ตีเนินกูตีเนินกูตีเนิน
ตาม
เอ็ม เจ็ด มันยิงง่ายงั้นเลยเหรอ
โอ้ใช
อืม่
เจ็ดปืนโกงนี้
ไอ้สัตว์
ตอนแรกก็คิดว่ายากนะยิงไปยิงมาก็ง่ายดีว่ะ
โอ้ยรถไอ้เหี้ย
<coughs> เฮ้ย
มันเอารถไปหามึงแล้วไอ้กวินระวัง
มันจะชนกู เออกูหนีอยู่ กูมีระเบิดอ่ะใช้ไปแล้ว เฮ้ยปล่อยกูมามาเรียบร้อย
เฮ้ยเราเข้าข้างใต้นี้ได้ป่าวะ
ใครบนนั้นใครบนนั้นเขาเกิด ได้มังมุยมันจะไปโผล่มันจะไปโผล่ตรง
อ๋อเข้าข้างล่างนี้ได้นี่วะ
ทางเชื่อมอ่ะ
เล่นตรงไหนไม่ได้
เอ๊ะ
หันขวา
เลยไม่งยิงเข้าทุกที่เลยสัตว์
อุ้ยบีคอนไปยังบีคอนด้วยไอ้เหี้ย
เอาวางแล้ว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 
เออ บีคอนก่อนตาย
โอ้ย
เฮ้ยยังไงมันนอนอยู่
ทำไมมีสองคนวะ
โอ้ย
ต่อยอะไรวะเนี่ย
มันมีอีกรูนึงไม่ใช่เหรอ รูไหนวะอุ้ย
โอ้ ยิงไม่ทันเข่าจริงๆเลย ฮัตจิมี่ฮัตจิมี่โอ้ย
วางวิเคราะห์ได้แล้ววางวิเคราะห์ได้แล้ว
เออ
โดนกดเข้ามาอีกอะทีมเรามันไม่มีคนไงวะ
<laughs> เหมือนมีแต่บอทเลยไอ้เงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูเข้าไปได้แล้วพอฝั่งตรงข้ามเดินเข้ามาก็แพ้เลย
มันไม่ค่อยเก่งนะ โอ้ ยิงได้คนหนึ่งแล้วกูก็ตายอ่ะ
เฮ้ยมันลงซีสอง อ่า พี่เฉียด
โอ้สโมกหาเหี้ยอะไร เจ็ดแผลยิงยิงอยู่ไม่เคว้งสโมกอัดหน้ากู ทีมเดียวกัน
อ่า เป็นยังไงบ้างครับคลิปในวันนี้สนุกไหมเอ่ยถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะติชมหรือให้คำแนะนำผมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ